ඒකායනෝ
รูปปริเฉทญาน
අයං භික්ඛවේ මග්ගෝ සත්තානං විසුද්ධියා
คือการใช้ปัญญาเข้าไปแยกรูปธรรม ทำให้เราเห็นรูปกลาป ซึ่งประกอบไปด้วยรูปอย่างน้อยที่สุด แปด รูป ที่แยกจากกันไม่ได้ มีดิน น้ำ ไฟ ลม สี กลิ่น
පුනච පරං භික්ඛවේ භික්ඛු ඉමමේව කායං
รส และโอชาเป็นต้น รูปกลาปมากมายนับไม่ถ้วนเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา
යථා ඨිතං යථා පනීතං
รูปกลาปเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้น
ධාතුසු පච්චවෙක්ඛති
รูปเก่าแตกดับไป ในขณะที่รูปใหม่ก็เกิดขึ้นสืบต่อ
අත්ථි අස්මින් කායේ පඨවි ධාතු ආපෝ ධාතු
มิได้มีการเคลื่อนที่เลย กระบวนการเกิดดับสืบต่อเกิดขึ้น
තේජෝ ධාතු
อย่างรวดเร็วจนเราเห็นเท้าเคลื่อนที่ไป
වායෝ ධාතුති.